สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pattaya Inline นะครับวันนี้เราจะมาฝึกท่า Acid Grind กันนะครับผม Acid นั้นไม่ยากครับท่านี้ใครๆเล่นแล้วก็เท่หมดนะครับ Acid Grind ท่า Acid Grind นะครับมันไม่ยากครับถ้าเกิดเราเล่นท่าโซมาก่อนแล้วเนี่ยเราจะเล่นท่านี้ได้ง่ายมากๆแล้วครับ แล้วข้อหนึ่งครับผมมีเรื่องจะบอกนะครับกางเกงผมได้ไปซ่อมมาแล้วนะครับ นี่ครับ ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับที่จะเอากางเกงไปซ่อมให้แต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดู Acid ครับฝึกยังไงไป ครับสำหรับท่า Acid Grind นะครับ อย่างแรกเลยก่อนที่จะฝึกท่านี้ผมอยากให้เล่นท่าโซให้ได้ก่อนนะครับท่าโซผมมีคลิปสอนคลิปหนึ่งนะครับไปดูกันได้ครับ ถ้าเล่นท่านั้นได้แล้วท่านี้ก็จะง่ายเลยครับท่าส่วนท่านี้ผมจะแบ่งเป็นสามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ คือขั้นตอนแรกก็คือเราต้องรู้จักกับท่าก่อนครับ Acid ยืนยังไง Acid ก็ยืนอย่างนี้ครับ ยืนอย่างนี้ คล้ายๆกับท่าโซครับโซจะยืนอย่างนี้ใช่ไหมครับ Acid ก็จะเป็นอย่างนี้ ขั้นตอนแรกผมอยากให้ทำความรู้จักกับท่าก่อนครับขึ้นไปยืนวาง หรืออาจจะวางกับพื้นก่อนก็ได้นะครับวางกับพื้น จัดท่าจัดทางให้มันดีก่อนครับแล้วก็ขึ้นไป ก็ อ่าครับ ส่วนขั้นตอนที่สองนะครับผมอยากให้กระโดดขึ้นไป ปึ๊บเป็นท่า Acid นะครับ โดดขึ้นไปปึ๊บ โดดขึ้นไป ห้า ผมจะมีคำแนะนำอย่างหนึ่งเกี่ยวกับท่านี้นะครับคือ เราต้องขึ้นสองขาพร้อมกันนะครับ ถ้าขึ้นทีละขามันจะดูไม่สวยมันจะลักไก่เราต้องกระโดดขึ้นไปวางพร้อมๆกัน แต่ช่วงแรกๆไม่พร้อมกันไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆทำให้มันพร้อมกัน ส่วนข้อควรระวังท่านี้ครับมันจะแบบ หลายคนจะเล่นออกมาแบบนี้ แล้วมือมือจะเก่งแบบนี้ครับมือจะไม่ค่อยสวย ค่อยๆปรับไปครับมือเป็นทุกคนครับผมก็เป็น ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ ก็จะวิ่งมา เบาๆทำเหมือนเดิมครับวิ่งมาเบาๆเป็นเล่นท่า Acid ให้มันไหล ลองดูนะครับ วิ่งพร้อมกัน พอวิ่งมาเบาๆจนเราเริ่มมั่นใจแล้วทีนี้เราก็ลองมาให้เร็วกว่าเดิมครับแล้วก็เล่นให้สุดอุปกรณ์ไป สำหรับท่า Acid Grind นะครับผมแนะนำอีกอย่างนึงก็คือทุกท่าครับต้องย่อเข่าลงถึงท่าจะสวยไม่ว่าท่าอะไรก็ตามครับถ้าเราเล่นยืนๆมันก็ไม่สวยครับต้องย่อเข่าลงมานิดนึง มันก็จะสวย แล้วก็จัดท่าจัดทางให้ดีครับเรามาดูอีกทีครับสำหรับ Acid ง่ายสวย ครับอีกอย่างที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับท่า Acid Grind หรือใช้ได้กับทุกท่าเลยนะครับที่ใช้ร่องสไลด์ร่องโซเพจ เป็นตัวสไลด์นะครับคือปกติบางคนจะชอบยืนแค่นี้ครับจริงๆแล้วอ่ะถ้าอยากให้มันไหลไกลๆหรือให้เรา balance ตัวดีๆเราต้องค่อมนะครับต้องค่อมเหล็กประมาณนี้ครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับยังต้องอย่างนี้ค่อมเหล็กไป มันถึงจะไหลไปได้ไกลครับบางคนว่าเล่นนิดเดียวแล้วหลุดนิดเดียวแล้วหลุดคือว่าเขายังไม่ค่อมเหล็กการค่อมเหล็กเนี่ยสำคัญมากนะครับ ค่อมไป ยืนให้อยู่ตรงกลางครับแล้วท่าทุกท่ามันจะไหลง่ายๆเลยครับแล้วเราจะ balance ตัวได้ดีมาก ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับท่า Acid Grind มันไม่ยากครับทำอย่างที่ผมบอกเลยครับ คือเราต้องเล่นหนึ่งท่าโซให้ได้ก่อนแล้วท่านี้จะง่ายมากๆครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับไม่ต้องรีบเลยนะครับก็ค่อยๆฝึกไปครับ ถ้าคลิปต่อไปจะเป็นท่าอะไรนั้นเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีความสุขสนุกกับการเล่นอินไลน์สเก็ตอย่างมีสติและปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ